กินหอยไหมคะ
วันนี้กับสิ่งที่นิดหนึ่งกิน
นะคะไอศครีมกำลังตักอยู่ค่ะให้คุณ
แล้วอันนี้ก็ของนิดหนึ่ง นิดหนึ่งทำไมกินเยอะจัง
เดี๋ยวก่อน
แล้วสิ่งที่นิดหนึ่งกิน แต่ละอย่าง
เอาที่ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ ยำสาหร่ายอร่อยมากเลย กิมจิที่นี่ก็อร่อยนะคะ
ได้พี่ได้ได้ค่าพรีเซนเตอร์เท่าไหร่คะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
แต่อันนี้เจ๊เจ๊
เหลือค่ะ
ไม่ไหวแล้ว จะกินแค่นี้ได้ยังเนี่ยจานเดียวดูดิ
อร่อย
ดูนิดหนึ่งสิ
ทุกคนโยนมาให้นิดหนึ่งไม่ใช่เรื่องจริงเลย
นิดหนึ่งกินแบบว่าดูดิ
ไม่ใช่เรื่องจริงเลยของคนอื่นทั้งนั้นเนี่ย
วันนี้ทริปของเราเป็นร้านอะไรคะ
อยู่มาค่ะ
กิวมาค่ะ
กินแบบงงๆ
ร้านกิวมา
แล้วใหม่ล่ะคะ
แค่แค่นี้เองค่ะดูดิคะดูแบบน้อยมากค่ะ
โล่งมากเลยนะคะ
น้อยมากเลยค่ะแค่นี้ค่ะ มาดูนิดหนึ่งค่ะ
โอ้ my god
ของใหม่ยัง
เธอทำไปได้
อร่อยจริงๆนะเนี่ย
เขายังไม่หยุดค่ะ สองคนยอมแพ้ไปแล้วแต่เขายังกินอยู่
รู้สึกอายไหมคะ
นิดนึงค่ะ
เดี๋ยวไอ
เดี๋ยวต่อไปที่เราจะกินก็คือไอติมนะคะ
ติมนะคะ
แล้วนี่ก็คือไอติมของนิดหนึ่ง
สวยๆอ่ะ
รู้สึกนิดหนึ่งมีความสุขกับการกินมากเลยนะคะ
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปสีน่ารักเห็นมันเนี่ยอุตส่าห์สั่งสีแตกต่าง
เจ
อันนี้น้องเดีย อันนี้ม้าไหม
เจ็ดนะนะ
นอนอ
นอนอนี้
เราขอจบทริปนี้ จบพูดจบหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ